Welcome to the Academic Supervision and Follow-up for Teaching and Learning Management, Semester one, Academic Year twenty twenty-five, at Wat Mai Dong Charoen School. We are honored to have you with us as we continue to strengthen our teaching practices and ensure quality education for every student. การนิเทศติดตาม ด้านการจัดการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มบริหารวิชาการ โรงเรียนวัดใหม่ดงเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ หนึ่ง มีการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยครบทุกระดับชั้นเรียน สถานศึกษามีการจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ครบทุกระดับชั้นเรียน พร้อมทั้งส่งเสริมคุณธรรมผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ประกอบด้วย อบรมค่ายคุณธรรม เลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมจิตอาสาเพื่อชุมชน กิจกรรมเก็บได้ไม่เก็บไว้ กิจกรรมนั่งสมาธิหลังเข้าแถวเคารพธงชาติ และประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ระดับจังหวัด ซึ่งกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ทำให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดี และผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาสังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ และการป้องกันการทุจริตระดับดี เกรด สาม ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสี่ ซึ่งบรรลุค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สอง การส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สถานศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระ เพื่อพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ประกอบด้วย การเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ผ่านบอร์ดเกม การเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริงในวิชาพละศึกษาและการงานอาชีพ รวมทั้งกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ เช่น กิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุ กิจกรรมทดลองในวิชาวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมจักสานไม้ไผ่ จนสถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ และรางวัลรองชนะเลิศ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ สาม มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบพหุปัญญา เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามความถนัดและศักยภาพเฉพาะด้านของแต่ละบุคคล ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สถานศึกษาส่งเสริมการเรียนรู้แบบพหุปัญญา ผ่านกิจกรรมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น ดุริยางค์ ชุมนุมต่างๆ กิจกรรมรักการอ่านและกิจกรรมจิตรกรน้อย ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ การทำหนังสือเล่มเล็ก จากหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา รวมทั้งกิจกรรมเสียงสวรรค์ ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลระดับเขตพื้นที่ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งหญิง ในการแข่งศิลปหัตถกรรมนักเรียน สี่ มีการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สถานศึกษามีการส่งเสริมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น วิชาคณิตศาสตร์ คำนวณต้นทุนกำไร จากการขายของในกิจกรรมตลาดนัดสี่ภาค วิชาวิทยาศาสตร์ เป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยการนำขยะพลาสติกมาแปรสภาพและกลั่นเป็นน้ำมัน วิชาการงานอาชีพ เป็นการปลูกผักสวนครัวในแปลงเกษตรของโรงเรียน และบูรณาการวิชาสังคมเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ผู้เรียนรู้จักการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้อง วิชาคอมพิวเตอร์เพื่ออาชีพ เป็นการเรียนรู้เทคโนโลยีด้านต่างๆ ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลการประกวดสื่อภาพยนตร์สั้นต้านทุจริต ทั้งระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ในระดับเขตพื้นที่ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้รู้จักคิด วางแผน และลงมือทำสิ่งต่างๆ ร่วมกับผู้อื่น ห้า มีการส่งเสริมผู้เรียนด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มทักษะการคิดแบบมีเหตุผลและเป็นขั้นตอน Coding สถานศึกษาส่งเสริมผู้เรียนด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มทักษะการคิดแบบมีเหตุผลและเป็นขั้นตอน Coding และออกแบบกิจกรรมที่ส่งเสริมการคิดอย่างเป็นระบบมีเหตุผล และเป็นขั้นตอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น การเขียนโค้ดคำสั่งด้วยโปรแกรม Scratch และเรื่องความปลอดภัยในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เป็นต้น ทำให้ผู้เรียนสามารถอธิบายกระบวนการคิด และขั้นตอนการแก้ปัญหาได้อย่างชัดเจนและมีเหตุผล หก มีการจัดทำแผน ไอ อี พี และ ไอ ไอ พี สำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ และมีการวัดและประเมินที่เหมาะสม และหลากหลาย สถานศึกษาจัดทำแผน ไอ อี พี และ ไอ ไอ พี ที่สมบูรณ์ เป็นปัจจุบัน นำไปใช้จริง และมีการทบทวนปรับปรุงอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้เรียนทุกคนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีนวัตกรรมที่หลากหลาย มีการนิเทศติดตามความก้าวหน้าอย่างเป็นระบบ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลายและเหมาะสม เจ็ด มีการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดรู้ของนักเรียน ตามแนวทางการประเมินพิซ่า โรงเรียนขยายโอกาส สถานศึกษามีการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดรู้ของนักเรียน โดยจัดกิจกรรมที่สอดคล้องตามแนวทางการประเมินพิซ่า ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้จริงในชีวิตประจำวัน ซึ่งสถานศึกษาได้นำแนวคิดและกลไกการเล่นเกมมาประยุกต์ใช้ ในการจัดการเรียนรู้และการประเมินผลนักเรียน หรือที่เรียกว่า พิซซ่า Gamification ทำให้ผู้เรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่ ในการแข่งขัน พิซซ่า Gamification Challenge Thailand สองพันยี่สิบสี่ และครูผู้สอนได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ครูผู้สอนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ ในการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การยกระดับสมรรถนะความฉลาดรู้ของนักเรียน พิซ่า ระดับเขตพื้นที่ และเป็นตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต สอง เพื่อคัดเลือกในระดับสพฐต่อไป แปด มีการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนด้วยรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครบทุกระดับชั้น สถานศึกษามีการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียนด้วยรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการจัดทำแผนพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ทุกปีการศึกษา มีโครงการและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้อย่างสม่ำเสมอ และครอบคลุมทุกระดับชั้นเรียน ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เช่น โครงการส่งเสริมนิสัยรักการเรียนรู้ กิจกรรมสอนซ่อมเสริม และสอนเสริมช่วงพักกลางวัน กิจกรรมพี่สอนน้องอ่าน ทำให้ผู้เรียนส่วนใหญ่สามารถอ่านออกและเขียนได้ตามความเหมาะสมของแต่ละระดับชั้น และมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เก้า มีการบูรณาการจัดการเรียนรู้เรื่องการน้อมนำพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติในชั้นเรียน สถานศึกษามีการน้อมนำพระบรมราโชบาย รัชกาลที่ สิบ บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สู่การปฏิบัติในชั้นเรียนอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการจัดกิจกรรมบูรณาการสอนในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน พร้อมทั้งส่งเสริมการเรียนรู้ และปฏิบัติจริงผ่านโครงการและกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น โครงการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการสร้างวินัยคัดแยกขยะในสถานศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ และกิจกรรมฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อปลูกจิตสำนึกความพอเพียง ความเป็นไทย ภาคภูมิใจในความเป็นไทย และสามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน สิบ มีกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะอาชีพ และการมีงานทำให้กับผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน สถานศึกษาส่งเสริมทักษะอาชีพ และการมีงานทำให้กับผู้เรียนอย่างเป็นรูปธรรม ที่สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชน เช่น กิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษ การทำน้ำผลไม้ตามฤดูกาล การผูกผ้าและจัดดอกไม้ การทำทุงใยแมงมุม และการจักสานไม้ไผ่ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพอย่างดีเยี่ยม และพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน ตอนที่สอง ประเด็นการนิเทศ ติดตาม เรื่องการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เพื่อสืบสานต่อยอดสู่ทักษะอาชีพ สถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เพื่อสืบสานต่อยอดสู่ทักษะอาชีพของนักเรียน โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ภายใต้กิจกรรม ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นสู่งานเขียนสร้างสรรค์ โดยเป็นแกนนำในสถานศึกษา และให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้บูรณาการกิจกรรมในชั้นเรียน ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นการให้ผู้เรียนเขียนเรื่องสั้น บทละคร หรือบทกลอนจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และพร้อมไปกับการฝึกทักษะการสื่อสาร